วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูที่พักคืนละ 13,499 บาทกันครับ เราไปกันที่โรงแรม thestandard หัวหิน ที่นี่จะมีห้องพักหลักๆ 2 แบบ คือห้องพักที่เป็นระเบียงแบบนี้ feel คล้ายๆโรงแรมปกติ กับแบบที่เป็นวิลล่า ไปดูห้องพักกันดีกว่า โม้นานแล้ว ห้องที่เราพักเป็นแบบ Plush Pool Villa เปิดเข้ามาก็จะมีเตียงแล้วก็ที่นั่งชิลนั่งดื่ม สะดุดตาตรงโคมไฟอันเนี้ยเหมือนแมงกะพรุนเลย ในห้องมีของใช้ทุกอย่างที่เราต้องการอยู่ครบ ตู้เสื้อผ้าตู้เก็บของจะประมาณนี้ ห้องน้ำสวยครับ มีไฟดิสโก้ด้วย แต่ดันลืมถ่ายตอนเปิดไฟมาให้ทุกๆคนดูครับ ลูกสาวชอบอ่างอาบน้ำมาก ในห้องน้ำจะแยกเป็นโซนยืนอาบกับชักโครกไว้ด้วยคนละห้อง จากห้องน้ำเปิดม่านไป จะเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวของเรา สระไม่ใหญ่มาก พอดีกับครอบครัวหนึ่งพ่อแม่ลูก มีเก้าอี้ผ้าใบ2ตัว พร้อมห่วงยางสีชมพูของลูกสาว และสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าวิลล่า เขาจะมี free flow ให้ช่วง3โมงถึง4โมงเย็นครับ จะเป็นค็อกเทล2ตัวกับ soft drink เสิร์ฟไม่อั้น